สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Driven Reviews World วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับสุดยอดเฮลิคอปเตอร์ต่อสู้ระดับตำนานจากสหรัฐอเมริกาที่ชื่อว่า Bell AH-1F Cobra เครื่องรบที่เคยสร้างชื่อในสนามรบทั่วโลก และจนถึงวันนี้ก็ยังคงได้รับการยกย่องในเรื่องของความเร็วความคล่องตัวและพลังการโจมตีที่น่าทึ่ง เริ่มกันที่ภายนอกก่อนครับ Bell AH-1F Cobra มีดีไซน์ที่เพรียว และดูดุดันตั้งแต่หัวจรดหางตัวลำออกแบบ ให้เรียวยาว เพื่อช่วยลดแรงต้านอากาศและเพิ่มความคล่องแคล่วในการบินเข้าโจมตีตัวโครงสร้างใช้วัสดุโลหะผสมที่มีความแข็งแรงแต่น้ำหนักเบาทำให้เครื่องสามารถบินได้รวดเร็ว และตอบสนองต่อการควบคุมได้ดีเยี่ยม บริเวณหัวเครื่องเป็นทรงแหลมคล้ายงูเห่า ซึ่งไม่ใช่แค่สัญลักษณ์เท่ๆเท่านั้นแต่ยังช่วยให้สามารถติดตั้งเรดาร์และกล้องตรวจการได้อย่างเหมาะสมใบพัดหลักมีสองใบใช้ระบบโรเตอร์ที่ลดเสียงขณะบินช่วยให้ปฏิบัติการได้แบบเงียบและรวดเร็วนอกจากนี้ยังมีใบพัดหางที่ปรับมุมได้เพื่อเพิ่มเสถียรภาพในการหมุนตัว ล้อรองรับน้ำหนักถูกออกแบบให้มีความยืดหยุ่นสูงสามารถลงจอดบนพื้นที่ไม่เรียบได้ โดยไม่เสียสมดุลสีของเครื่องโดยทั่วไปจะเป็นลายพรางแบบทหาร ซึ่งช่วยกลมกลืนกับสภาพแวดล้อมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นป่าภูเขาหรือทะเลทราย อ หนึ่ง เอฟ Cobra จึงดูพร้อมรบทุกเวลาแค่เห็นรูปร่างก็รู้แล้วว่านี่ไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์ธรรมดาแต่มันคือ เครื่องจักรนักล่า ตัวจริง ในด้านสมรรถนะ Bell AH-1F มาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์ป Pratt Whitney ที ห้าสิบสาม แอล เจ็ดศูนย์สาม ที่ให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งพันแปดร้อย แรงม้าทำให้มันสามารถบินได้ด้วยความเร็วสูงสุดกว่า สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีพิสัยการบินราว ห้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ซึ่งถือว่าเหนือกว่าหลายรุ่นในยุคเดียวกัน ระบบควบคุมการบินของ อ หนึ่ง เอฟ ตอบสนองได้แม่นยำมาก นักบินสามารถพลิกหลบหรือเข้าโจมตีได้ภายในเสี้ยววินาที เครื่องมีความเสถียรสูงแม้จะบินในระดับต่ำ ซึ่งเป็นจุดเด่นของเฮลิคอปเตอร์รบประเภทนี้ ในส่วนของอาวุธปืนกลหมุน เอ็ม หนึ่งเก้าเจ็ด ขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร ที่ติดตั้งอยู่บริเวณหัวเครื่องสามารถยิงได้ถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ นัดต่อนาทีช่วยให้ทำลายเป้าหมายได้อย่างรุนแรงและแม่นยำ นอกจากนี้ยังติดตั้งแท่นยิงจรวดไฮเดรเจ็ดสิบ และจรวดนำวิถีโทมิซัสที่สามารถทำลายยานเกราะหนักหรือรถถังได้ในระยะไกล อ หนึ่ง เอฟ Cobra จึงถูกขนานนามว่าเป็นนักล่ารถถังบนท้องฟ้า เครื่องนี้ยังมีระบบตรวจจับเป้าหมาย และเรดาร์กลางคืนที่พัฒนาให้ทำงานได้แม้ในสภาพอากาศเลวร้ายไม่ว่าจะเป็นหมอกฝนหรือควันการล็อกเป้าหมายของมันแม่นยำระดับเซนติเมตร ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้หลายประเทศยังคงเลือกใช้จนถึงปัจจุบัน ตอนนี้มาดูในส่วนที่พิเศษที่สุดของรีวิวนี้ครับ ภายในของ Bell AH-1F Cobra ภายในของเจ้าโคบรานี้เรียกได้ว่าเป็นหัวใจของเทคโนโลยีการรบทางอากาศที่แท้จริงทุกอย่างถูกจัดวางอย่างเป็นระบบเพื่อให้นักบินสองคนที่นั่งเรียงหน้าสามารถสื่อสารและทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด แผงควบคุมเต็มไปด้วยจอแสดงผลและสวิตช์ที่ออกแบบให้เข้าถึงได้ง่ายระบบ เอช ยู ดี หรือ Head Up Display ช่วยให้นักบินมองเห็นข้อมูลการบินและเป้าหมาย โดยไม่ต้องละสายตาออกจากด้านหน้าทำให้การบินต่อสู้เป็นไปอย่างปลอดภัยและแม่นยำ ที่นั่งของนักบินและพลปืนทำจากวัสดุเกราะที่สามารถทนแรงกระแทก และกันกระสุนได้ระดับหนึ่งเพิ่มความปลอดภัยในภารกิจที่เต็มไปด้วยความเสี่ยง ระบบควบคุมอุณหภูมิภายในยังช่วยให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้ยาวนาน โดยไม่รู้สึกอึดอัด ส่วนระบบสื่อสารวิทยุที่ใช้ในเครื่องนี้ก็มีความคมชัดและปลอดภัยสูงรองรับการติดต่อกับหน่วยภาคพื้นดินได้อย่างราบรื่น แม้พื้นที่ในคอกพิทจะเล็กแต่ความรู้สึกเมื่ออยู่ในนั้น คือการได้เป็นส่วนหนึ่งของเครื่องจักรแห่งสงครามทุกอย่างตอบสนองตามคำสั่งของนักบินอย่างแม่นยำนี่แหละครับ คือความงามในแบบของเครื่องรบที่ไม่ต้องอาศัยความหรูหราแต่แสดงออกถึงความแข็งแกร่งและประสิทธิภาพ สำหรับราคาของ Bell หนึ่ง เอฟ Cobra นั้นแตกต่างกันไปตามรุ่น และการอัปเกรดแต่โดยประมาณจะอยู่ระหว่าง สิบเอ็ด ถึง สิบสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถ้าเทียบกับขีดความสามารถของมันแล้วถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับประเทศที่ต้องการเฮลิคอปเตอร์โจมตีประสิทธิภาพสูง แม้ว่าในปัจจุบันจะมีรุ่นใหม่อย่าง อ หนึ่ง แซด Viper เข้ามาแทนแต่ อ หนึ่ง เอฟ Cobra ยังคงถูกใช้งานในหลายประเทศเช่นจอร์แดนปากีสถาน และฟิลิปปินส์ เพราะมันเป็นเครื่องที่ทนทานบำรุงรักษาง่าย และมีประวัติการรบที่ยอดเยี่ยม สรุปแล้ว Bell หนึ่ง เอฟ Cobra คือหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์รบที่มีอิทธิพลที่สุด ในประวัติศาสตร์ ด้วยดีไซน์ที่เฉียบสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและภายในที่ถูกออกแบบมาเพื่อนักบินมืออาชีพ โดยเฉพาะมันคือสัญลักษณ์แห่งพลังและความแม่นยำของกองทัพสหรัฐอย่างแท้จริง ก่อนจบคลิปนี้ถ้าคุณชอบคลิปรีวิวเฮลิคอปเตอร์รบเครื่องบิน หรือยานยนต์ทางทหารสุดเท่แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ช่อง Driven Reviews World เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวใหม่ๆ จากทั่วโลกครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันอีกครั้งในคลิปหน้า สวัสดีครับ